ก็กล่าวสวัสดีเพื่อนๆน้องๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่น e w เย้ และ ตอนนี้ก็อยู่กับปิ่นมุกเองเย้ นี่เราก็จะมาถ่ายคลิปอยู่แล้วนะคะ เล่น e w โชว์ จะเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ อย่าบูลลี่เลยนะ เหมือนว่ายัง วีบอท ที่เห็นบอท นี้เราก็จะวิ่งไปมั่วๆเลยค่ะ ไว้ไว้ไว้กูหิวตังหิวตัง ก็รีบไปนะคะเขาหิวตัง ไว้ เสียงอะไรอ่ะ no ไอเขียว ช่วยด้วยนะคะแล้วก็ ช่วยด้วย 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 เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน ช่วยหน่อย ว้าย หน้าตาเหมือนขี้หมาเลย <laughs> เปิดคลิปมาก็ตายเลยโอ้ย ตอนนี้ฉัน สิ้นพระชนนะคะ เพื่อนมันไม่บอทมันไม่มีบอทนะเพื่อนเพื่อนจะวิ่งหนีทำไม
Roblox. Don't let nothing.
แล้วเราก็กำลังวิ่งไปมั่วๆเลยค่ะ วิ่งไปมั่วๆแบบไม่สนใจอะไรอ่ะ ไม่สนใจใครเลยอ่ะ ว่าใครเป็นเกย์อ่ะ ไฟฉายคือสว่างแท้ เฮ้ย มันตายอยู่ไหนวะ หิวตัง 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 ตัง ตังอยู่ไหน หิวตัง ก็ กรัง ว้ายอย่าตามฉันนะยะ ทำไมมันมีเวลาน้อยจัง คลิปนี้อาจยาว ดูฮะ เฮ้ย ฉันอยู่อันดับที่5ฉันมีท่าอะไร ทำไมเม็ดนี้มันมืดจังวะ เฮ้ย นี่ ถ้าใครรู้ก็ บอกด้วยนะคะพอดี มีแคน น่าจะ กี้เนาะ คือชีมีคุกกี้เยอะมากแล้วก็ มันเอาไว้ทำอะไร หรือ มันเอาไว้ทำอะไรหรือ ใครก็ได้ช่วยตอบหน่อยนะคะ โอ้ยตายอีกแล้ว ว้าย มีคนมาอุ้มฉันว่ะ ถ้ามีคนทำ Infinity Slide น่าจะดีนะ มันบอทไม่อยู่แล้วว่ะ เอาเพื่อนชุบ ว้ายโผล่มาต่อหน้าต่อตาเลย มีโคราชเลย วาย มีใครขึ้นคะว้าว พิกัดนั้นพิกัดนั้น
I come out, I throw trash all over the ring.
มันมีแต่คนชอบติดอุ้ม อยากเห็นต่อเฮ้ย no เอาตังค์ฉันมา นี่นะ แก มีคนขโมยตังค์ฉันไป ก็ขอไป ดูที่เมนูก่อน
Right, what the hell are you
เนี่ยทุกคนเห็น
That's my character. I'm the trash man. I come out.
ทุกคนเห็นไหมเนี่ยไอ้ที่มันเป็น candy เอ้ยไม่ใช่ เป็นคุกกี้ตรงนี้ไว้ทำอะไรอ่ะ ช่วยบอกหน่อย อันนี้อะไรเนี่ย ช่วยบอกหน่อย เว้าว ซื้อนี้เหรอ เว้ ดีว่ะ แล้วคือชีมีเยอะด้วยอ่ะ จัดหนัก จัดหนักจัดเต็มเลยครับ ว้าย เห็นไหมวะ อุ้ย ก็ ไปดิ นะคะก็ คลิปนี้น่าจะสั้นเนาะ จะเสียชีวิตค่ะใช้ชิ้นฮัสโซน ว้าวกระเป๋าน่ารักมาก นี่เรากระโดดเล่นไปก่อนนะคะ มิมิ ก็เลย ว้าว เจอ ทำไมมัน โอ้โหเล่นเป็นโนใจนะคะ ขอฟังหน่อยสิ กระเป๋าเราสวยจัง ซีซี่ ก็เล่นเป็นโนอยู่ได้ คนนะคะขอโทษด้วยค่ะ คือคลิปนี้สั้นมากเลยค่ะ นี้ก็ขอ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย